มันหมดคาบเลยนะ
ใช่ผมไปก่อนนะ
เออ ครู ครูขออีกครูขอครูขออีกเจ็ดชั่วโมงครูตั้งเจ็ดชั่วโมงผมไม่เรียนแล้วครูผมโดดเรียนดีกว่า
บางพี่ไปก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคผมโดดเรียนดีกว่านักเรียนจะทำอะไรนักเรียนอย่า
นักเลงหรือนักเรียน
นักเรียนเดี๋ยวนะ
นักเลง เครื่องกระตุกจัดเลย
มันต้องเปิดแสง
วาย
โอเคทุกคนไปก็ไปเลย
วายผมโดน
ตึงตะดึงตัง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 ดึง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 
บางไปผิดทางแล้ว
ไอ้กระป้าเด็กกี่โรโร เดินเดินไปก่อน นี่ผมรู้
เดินตาม ไอ้ไอ้บัง
เฮ้ยเฮ้ยหลอด ไปกันเลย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  ถูกทางไม่จะถูก
บางไปทางไหน
ผิดทางเฉย
ลงไปแล้ว
แล้วครูจะเก๊กทำไม
ผมต้องไปก่อนนะจ๊ะ ยุเจอทางแล้วตอนจะออก
โอเค โอ้โห เอาตั้งมันอีก
เมื่อกี้พี่ยุเผลอลงไปหาครู
ทับอยู่ทางไหน
นี่ตามยูมาทางนี้ อืม
เร็วๆรีบๆเดิน ครูมาดักผมอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาไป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 
ลงตามยูมา
ไปครับ
กรีดเสียงดังหน่อย
ไปทางไหนต่อตรงนี้ ทุกคนด่านนี้มันเล่นยากจร
นี่เราจะต้องไปหักด่านนี้ก่อน
ิงๆ
เนี่ย
ทางนี้ก็ได้ ผมก็ไปทางนี้นะเมื่อกี้ มันมันมาไล่ผมแล้ว
แล้วก็ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นเพราะ
มันมาไล่ผมแล้วมันมาไล่ผมแล้ว
เพราะมันมาแล้วอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ โอเค
ตามไอ้มาเลย
ไอ้ซกซก มันมาจากแถวอีกแล้ว
บางก็ไปอีกทางดิตอนแรกอะ
กิ้วกิ้วกิ้ว
ไปทางนั้นแหละ
ก็ไปกลางก็ไปกลาง
เอามันมาแล้วก็ตรงไปเลย
เข้าห้องเรียนได้ไหม
ตรงนี้ต่อ ตรงไป
สติวเด่นเงา
ไอ้บ้าเราลงทางนะเราจะทาง
เงาเงาเงา เงาเงาที่มองแกนอยู่อยู่ไล
ดูติดบังดูติด
อย่ามาพูดถึงผม
เอาเอาได้
ยิ้มมันยังจะจาก
เอาได้พูดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เล่นเลย
ผมไปกันต่อเลย พิวอะไรเนี่ย โอ้โห ต้องใส่ต้องอาศัยไวพิษ เออ อะไรวะเนี่ย
ปุ้ม เดินเข้าไปดิมันเดินไป
โรงเรียนครูเป็นแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เป็น
อ่ะพี่เร็วๆ
อาจลองมั่ง
ถ้าช้าเดี๋ยวผมไม่รอนะ
อ้าวได้ครั้งครั้ง
เร็วเร็วเร็ว
พิวก็จะไม่รอบังด้วย ถ้าพิวแซงบัง
ติ่งรอ
ดู เห็นไหม
ถ้าผมจะตายรอพี่ชุบอ่ะ เอ้า
บายบาย
เร็วๆพี่ยุ
ไหนบ้างไม่มีเลย
เหนื่อยแล้วไปไปทางท่ออีกแล้ว มันหนีมันหนีคุยอีกแล้ว
อุ้ย ก็รอสิ
แต่พี่ยุแต่พี่ยุตัวสูงมันจะเล่นยากนะด่านนี้
ยาวอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงหมายถึงด่านเนี่ยหมายถึงด่านของผมเนี่ย
จริงๆ
มันเล่นมันเล่นโคตรยากอ่ะ
ทำไม
เพราะว่า เนี่ยดูดิมันมีช่องเล็กอ่ะ
เอาแล้วไง นี่จะอยู่รอดเหรอ
ไม่รอด
เออไม่น่ากินนมทุกวันเลย แค่เดินก็ยังไม่เหลือเลยอุ๊ยดูซากกระดูกดิ
เราต้องรอกันนะ ถ้าด่าน
ตัวสูงเกินน่ะ
ถ้าด่านแรกพิวได้ก็ด่านที่สองก็ง่ายๆ
เห็นไหมตายไหม
มาผมเล่นได้
อ่ะ
มามาดูกันครับ
ได้ เรียบร้อยต้องเล่นเนื้อตั้งอีกแล้ว
อ้าวหัวพิวมาแม่งมาชนอ่ะ
ตัวสูง ไม่ดู
เล่นยากจังเลยครับทุกคน
ไหนผม เอาตายเหมือนกันดิ เดี๋ยวเดินไปหาบักบิวอ้าว มาร่วมด้วยกันดิ
นี่ไง
กลัวแบบ
ติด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 ไปกันเลย เรามาเล่นบาสกันเถอะ อ้าวคุณเป็นสี คุณเป็นสี คุณเป็นสี เก็บลูกบอลด้วยนะครับไปแล้ว
เยอะมันเยอะ
ย้อน
เล่นแบบอื่นรอแล้ว
ไปกันเลยเอ้าไม่เล่นแล้วไม่เล่นเลยเหรอ
บางไม่มีคู่แล้ว
ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรา
แล้วถ้ามันแล้วถ้ามันมีด่านหนึ่งให้เล่นเป็นคู่อะ
มันไม่มีหรอก
ถ้ามีล่ะสมมุติล่ะ
ผม ก็ รอเพื่อน เผื่อมีเพื่อน
แล้วถ้าเพื่อนมันแล้วถ้ามันอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวล่ะ ถ้าเพื่อนเขาชนะกันหมด
ไม่มีหรอก เนี่ยเนี่ยช่วยหนูคุยอ่ะ
ด่านตรงนี้ง่ายจัดอะ เนี่ย
กลัวหนูคุยอ่ะ
เนี่ยบอลแค่เดินตกไปตรงนี้มันก็ชนะเลย
ช่วยหนูคุยอ่ะ ช่วยหนูคุยอ่ะ ช่วยหนูคุยอ่ะไม่ต้องมาคุย
อุ้ย <laughs> โกโก้ไงเดินตกไปเลย
โคโคเคโอเคโอดาบเคโอเคโอ
โอเคอ่ะ
อือ
อุ่นอ๋อ ถึงมาอยู่
จิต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  จิตกับข้าว นี่
<laughs>
สักพักสักพักเลย
บูมบูมบูม
โอ้ยไม่อยาก
อะไรบางคนยังปีนบันไดอยู่
เฮ้ยนี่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  สมมุตินะ เราเดินมาอยู่ดีๆ ตัวอีกแล้ว มาทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในด่านผี เราต้องสู้กับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เราต้องทำยังไง เป็ดที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เสียงดังเนาะเป็ดเนี่ย เฮ้ยเป็ดเป็ด
เดินเดินไปหามันได้นะมันไม่ทำอะไรบ้าง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาเดี๋ยวเดินให้ดู
อืม เอ๊ะ
โอ้ บางยังเดินช้ากว่ามันอีก
มันจริงงับตูดหนู
เร็ว อะไรหรอ
แม่
มันหายหรอ
แม่ อะไร
แล้วถ้าบางเผลอกดเข้าแมปอื่น
ก็จบคลิปนี้ โอ๊ะโอ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอะไรบุ้งอะ
เฮ้ย ไม่ไม่ยา
อะไรปืนมันยิงเอง
คนทุกคนทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะไปกันเลย
ไปหาเจ้าทะเลละ เดี๋ยวพี่ไปฟาร์มตามก่อนนะ
ไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลย เดี๋ยวผมจะ เล่นก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับเรามาถึง กำดักหมี ครูเขาทำอะไรยอกำดักหมีมาได้ไงยอแต่ก็ไม่ธนา
ครูเขาไว้จับนักเรียน
แต่ก็ไม่ธนามือผมหรอกทุกคนแบบ เอาแล้วครู ครูออกมาจากห้องนี้เอาแล้วครูจะอืมครูอะไรของครูไม่รู้เนาะเนาะเนาะ ห้องต่อไปห้องอะไรเนี่ย ครูทำอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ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 
ครูเนาะครูอะ ไม่สงสารนักเรียนมั่งเลย
เธอต้องสงสารนะ
คนที่จะโดดอะ
Yes yes
ไม่สงสารคนที่จะโดดเลย
ปั๊บ มาถึงก็ได้เลย
ไม่สงสารคนที่จะโดดเรียนเลยเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ทำไมต้องสงสาร
ต้องสงสารสิคนที่จะโดดเรียนน่ะเขาเหนื่อยกับการเรียนกับครูแล้วอ่ะ ก็ให้นักเรียนโดดมั่งก็ได้ แต่นี่นี่มันแบบ ประตูก็หนักกันจังเลย แล้วก็โดดไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน แล้วเราก็เปิดประตู ทำไมประตูมันหนักจังเลย แล้วมาถึงห้องอาหารแล้วนะครับทุกคนอาหารน่ากินน่ากิน อะไรอ่ะหน้าอะไรอ่ะครูครูครู
อุ้ย
เดี๋ยวนะครูครูเอาตุ๊กตาอะไรมาไว้ตรงนี้อ่ะครู คือผมงงอ่ะครูครูทำอะไรอ่ะ คือครูตุ๊กตามีล้อได้ไงอ่ะครูตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
มันต้องมี
มันต้องไม่มีล้อนะครูตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ คนแบบตุ๊กตาบาร์บี้มันต้องไม่มีล้อใช่ไหมครับ
มี
ไม่มี
มี
ถังละ อะไรอะสวิมว่ายน้ำว้าว โอ้โหตอนนี้นะครับเราก็ว่ายน้ำมาแล้วนะครับ
เพลงติดลิขสิทธิ์แน่
เอ๊ะ
พี่ไม่จ่ายหรอก
จ่ายเอง
อ้าวบอกว่าจ่ายเองนะโอเค
เอา คุณปิด
มันปิดไม่ได้
ปิดเพลง
ทำไมต้องปิด
อุ้ยครูมีสระว่ายน้ำโคตรคิวอีเลย
ทุกคนสามารถฟังเพลงกันได้นะ
ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคน ผมไม่เกี่ยวเลยนะ
ผมก็ไม่เกี่ยวครับเพราะเพลงมันเปิดเอง
ทำไมคุณไม่ปิดเสียง นะเออปิดไปนะนะอ้า อืมปิดไปเถอะ
เพิ่มอ่ะอุ๊ยอ่ะ อะไร
ประตูโคตรหลัง
อ่ะเปิดเพลงมาบาง
เฮ้ยเปิด
อ่ะเปิดละ ดู
อะไรนะอะไรนะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้
อะไร
มันไม่เหมาะกับเกมผี
เหมาะ
มันไม่เหมาะกับเกม
เหมาะกับบางเกมแบบ
ผี เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ชิก้า ชิชิก้า ชิก้า เมื่อกี้ผมเจอชิก้านะทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ เราปีนได้ปะปีนไม่ได้ รวมมิตรทุกคนรวมมิตร รวมมิตรมาละ ทุกคนอาจจะเห็นนะครับแสงมันจะไม่เท่ากัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไหนกันทุกคน อะไรอะ
นั่งรถบัสซิ่งไป
ช่วยดี ไปไปไป ชนนะครู ครูชนนะครู
ชนเป็น
ครู
อะไรเยอะ
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ คือแบบโอไฮโอมากทุกคน
มันเป็นการบั๊กของเกม
มันไม่ใช่การบักแล้วเนี่ย คือมันคือผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้มันไต่ตัวครูขึ้นไปนะครับอันนี้คือตัวครูนะแล้วมันไต่นี่คือตัวครูแล้วนี่คือรถบัสเนี่ยนี่คือรถบัสแล้วมันไต่ตัวครูขึ้นไปเลยแล้วมันก็ เดี๋ยวนะ คือรถบัสแบบโคตรโหด
โอไฮโอมาก่อน
แล้วเราก็ได้เหรียญตามาแล้วนะครับ อะไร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 อะอะไรอะถึงแล้วเหรอ แล้วประตูแล้วประตูประตู เย้ เราถึงกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทักทายครูกันหน่อยนะ ได้ speed มาแล้วแล้วก็ได้จำมาแล้วโอ้กระโดดสูง คุณครับเครื่องเล่นนี่ผมชอบมากเลยนะครับมันก็จะหมุนแบบนี้นะแล้วมันก็ตกโลกไปเลย แล้วก็ชิงช้าผมก็ชอบนะคะมันก็จะแกว่งแบบนี้นะคะมันก็จะแกว่งอะนุ่มนวลมันก็จะแกว่งแบบนุ่มนวลแล้วมันก็จะตกโลกตายไปเลยแล้วมันก็จะตกโลกตายไปเลยนะครับ แล้วก็สไลเดอร์นี้ผมก็ชอบมากเลยนะครับผมคือแบบชอบมากอ่ะสไลเดอร์นี้บอกแบบไม่ค่อยไม่แบบไม่ค่อยมีคนชอบแต่ว่าผมชอบมากเลยนะครับทุกคนแบบก็จะแบบสไลด์แล้วมันก็จะแล้วมันก็จะหน้าทิ่มนะครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่น่าทิ่มแล้วแหละ แล้วก็ต่อไปนะเป็นเป็ดน้อยแล้วก็ต่อไปนะเป็นเป็ดน้อยน่ารักนะครับเป็ดน้อยที่ทุกคนนะครับชอบเล่นกันนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนชอบที่โรงเรียนผมสักหน่อยนะมันแบบแกว่งแล้วมันแบบปวดประสาทหรือเปล่าอ่ะ แล้วแบบแกว่งอ่ะแล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ คือมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับไปป่วนครูกัน
โอ้ย
โอ้ชิแตง
อะไรกูคิดเองอะไร โอ้โหเหินเหิน
อะไรอะไรโอเคไปไปไปเอาไปป่วนครูกันเลยครับ
เอาเปล่า
อะไร
นี่
อะไร
ยิงยิง
รหัส
ไม่ต้องเอาหรอก
โอ้ ทุกคนนะครับเอารหัสเข้าไปเลยนะครับ
เล่นไป เรารู้รหัสแล้วไปป่วนคุยแล้ว
เราจะ มาดูกันนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ
ที่นี่คือบูชิบูชูดา
โอ้โหโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนลอยฟ้าครับ ที่นี่นะครับเราวิ่งกันเถอะครับ วิ่งกันเถอะครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้วครับ
ไม่เล่นแบบรถใช่ไหม